Battle เนี่ยหลายต่อหลายคลิป เอาเทพเจ้ามาประชันพลังกันนะครับสำหรับใครที่ชอบแนว วี เอส Battle นะฮะปะทะเทพข้ามชาติข้ามศาสนาอะไรนี่แหละนะเทพฝรั่งเทพเอเชียญี่ปุ่นนะฮะโอ้เยอะแยะไปหมดก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ สามารถเข้าไปเสพใน playlist ได้นะเพราะมันเยอะมากๆนะในที่สุดก็มาถึงคู่หยุดโลกก็คือพระพุทธเจ้ากับพระศิวะ ซึ่งตำนานนี้อยู่ในตำนานสาธุการ ก็มีหลายสำนวนเล่ากันไปนะครับ หลักฐานสำคัญก็อยู่ในคัมภีร์โลกบัญญัติ กล่าวถึงการต่อสู้ระหว่างพระพุทธเจ้าโคดมองค์ปัจจุบันนี่แหละ กับพระมเหสวน ถ้าเพื่อนๆเข้าไปตามวงการพระเครื่องนะพิพิธภัณฑ์วัดปากน้ำนะฮะหรือว่าตามสถานที่ต่างๆเนี่ยก็จะมีเทวรูปองค์หนึ่งนะครับเป็นเทพฮินดูมีมือหลายๆมือ แล้วก็ทรงอาวุธเยอะมาก แล้วก็ขี่โคอยู่ จากนั้นจะมีพระพุทธเจ้าองค์เล็กยืนบนหัว ในวงการพระเครื่องเนี่ยดันไปเรียกว่านารายณ์ทรงโค สาเหตุที่เรียกนารายณ์ทรงโคก็เพราะว่านะแค่เห็นจักรก็บอกว่าเป็นพระนารายณ์แล้วจริงๆความเข้าใจผิดนะครับก็เหมือนกับพระนารายณ์ทรงปืนครับที่แท้จริงก็คือพระรัตนตรัยฉบับมหายาน อันได้แก่พระอวโลกิเตศวรพระพุทธเจ้า พระนางปรัชญาปารมิตา อย่างภาพนี้ก็อยู่ในเว็บของพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติบ้านแดง ซึ่งผมก็ยังไม่เห็นปืนนะครับ Thailand Only เลย ซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการประลองฤทธิ์ระหว่างพระพุทธเจ้ากับพระศิวะ หรือว่ามเหสวน ซึ่งอยู่ในไตรโลกวินิจฉัยคาถาสำนวนที่หนึ่งได้เรียบเรียงในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะครับเรื่องราวเนี่ยเปิดม่านที่เขาไกรลาสแบบหนังแขกนะครับก็จะมีซูมนิดๆแล้วก็ดุมดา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 ดุมนะและฉายไปที่ภาพของพระศิวะหรือว่ามเหสวนเทวราช พระมเหสวนหรือพระศิวะเนี่ยก็เป็นเทพที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็มีภุชงค์นาคราชเป็นสังวาลน่าแปลกนะครับว่าตำนานไทยเนี่ยไม่ใช่วาสุกรี เทวดามากมายก็ยกย่องเพราะเทพองค์นี้มีปีชาญาณและที่สำคัญก็เป็นอาจารย์ของสัญชัยปริพาชก โดยสัญชัยคนนี้ก็เป็นอาจารย์ของพระสารีบุตร แล้วก็ไม่ได้นับถือพระพุทธเจ้าครับพระมเหสวนมีตาทิพย์และมีคุณงามความดีมากมายในสมัยพระพุทธเจ้ายุคก่อนๆ รวมไปถึงปัจเจกพุทธเจ้าด้วย และก็มีแสงออร่าสง่างามกว่าเทพองค์อื่น สงสัยมีอัตตานิยมนะฮะ น่าสังเกตว่าในตำนานนี้มเหสวนเนี่ยเป็นยศแค่เทวบุตรนะครับ ไม่ใช่พรหม และมีแม่ด้วยชื่อนางจามรี มีเมียชื่อหารินี ต่อมาเนี่ยนางหารินีก็บำเพ็ญศีลและได้นามใหม่ว่าอุมา ซึ่งพระอุมาเนี่ยก็แปลว่าความรู้อันส่องสว่างหรือมีชื่อว่าอุมาภควตี ก็คือพระแม่อุมาในฮินดูนี่แหละ แล้วก็มีลูกด้วยกันชื่อว่าพระขันธกุมาร แต่น่าสังเกตว่าไม่มีพูดถึงพระพิฆเนศนะครับสำหรับมเหสวนเนี่ยก็ล่อลวงสัตว์ให้หลงอยู่ในโอวาทไม่ให้เลื่อมใสในศาสนาพุทธนะคัมภีร์นี้เขียนแรงมากนะครับ ถึงขั้นบอกว่าองค์มเหสวนนี่มีอหังการมากคำนี้คุ้นๆไหมครับ พระศิวะและพระอุมาเนี่ยก็มีภาณะชื่อว่าโคอุสุภราช หรือนันทิอสูรกายครับ แรงไหมใช้คำว่าอสูรเลยนะครับเนื่องจากว่าชาติก่อนเนี่ยเขาเคยให้น้ำนมวัวเป็นทานแก่ผู้อื่น แล้วก็เคยถวายเทียนกับพระภิกษุนะมีอาวุธเป็นขันเพชร เพราะเคยถวายมีดโกนกับพระอริยะ <laughs> ตีสูญหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ แต่เมื่อมาชาตินี้ก็ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธ และไปไหนมาไหนก็จะไปกับนันทิอสูรกายเสมอ คำพูดนี้แรงนะครับ เพราะว่ามีบริวารเป็นผีกูลเปรตกอบลินเหมือนในฮินดูเปียบ และมเหสวนก็คิดว่าข้านี่แหละยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ เมื่อพระพุทธเจ้าแสดงธรรมที่โลกมนุษย์ พระพรหมพระอินทร์วงเล็บอีกแล้ว <laughs> พระอินทร์อีกแล้ว เทวดาทั้งสวรรค์ก็ลงไปฟังธรรมกันหมดนะสวรรค์ก็ว่างลง พระศิวะบอกว่าแบบนี้ยอมไม่ได้ ต้องลงไปก่อกวนการเทศนาซะ ก็เลยบอกให้นางอัปสรรวมถึงพระอุมาเนี่ยแต่งตัวสวยๆนะ ลงไปเต้นรำยั่วยุในที่เทศนาของพระพุทธเจ้า เพื่อจะให้พวกมหาพรหมเนี่ยกลับมานับถือตนเอง เมื่อนางอัปสรลงไปเต้นแบบหนังแขก <laughs> อุ้มดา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 อุ้ม <laughs> พวกมนุษย์เทวดาที่เป็นปุถุชนก็หลงไหล แต่ว่าพระอริยเจ้าพระโพธิสัตว์เนี่ยก็ immune ต่อเรื่องพวกนี้นะมีภูมิคุ้มกัน ก็ไม่สะทกสะท้านต่อนางอัปสรที่มาเต้นยั่วกิเลส และเวลานั้นก็มีคนบรรลุธรรมถึง แปดหมื่นสี่พัน โกติ <laughs> ไม่ใช่เซลล์สมองนะครับ และมาครั้งหนึ่งเนี่ยพระพุทธเจ้าก็เข้าสู่ป่าหิมพานต์ที่พระศิวะประทับอยู่ แล้วก็มีแสงสว่างจนแถบนั้นสว่างไปหมด พระศิวะเห็นว่าพระพุทธองค์รัศมีสว่างกว่าเทวดาทั่วไปเหมือนแร็กนาร็อกนะครับที่เดินไปก็จะมีแสงไปด้วย ดังนั้นพระศิวะคิดว่าในโลกของเราเนี่ยเราต้องยิ่งใหญ่ที่สุด พระศิวะก็เลยท้าประลองฤทธิ์จะได้รู้กันไปเลยว่าไผเป็นไผนะครับบรรดานาคครุฑเทวดาอสูรอินทร์พระพรหมนะก็มาเสพดราม่ากันหมดอยากดูคู่หยุดโลกคู่นี้นะป๊อปคอร์นไม่ต้องเพราะว่าเทวดานั้นอิ่มทิพย์นะครับ พระศิวะก็ให้พระพุทธเจ้าเนี่ยหลับตา และจะให้พวกเราเนี่ยเล่นซ่อนหากัน พระพุทธองค์ก็บอกเจ้าอยากทำอะไรก็ทำเถิดนะมเหสวนก็หายไปด้วยการทำตัวให้ละเอียดระดับปรมาณูก็คือเล็กระดับมิติควอนตัมนะครับ แล้วก็บอกว่ามาหาเราให้ได้สิ พระพุทธองค์เนี่ยได้ยินเสียงก็ยื่นพระหัตถ์ไป ปรากฏว่าปัตตภีก็แหวกเป็นแสนชั้น มเหสวนเนี่ยก็อยู่ที่ฝ่ามือซ้ายของพระพุทธเจ้า ก็ตัวเล็กมากอะไซส์ระดับปรมาณูก็นึกถึงมิติควอนตัมในแอนท์แมนนะครับ พระพุทธองค์ก็เรียกสามครั้ง แต่มเหสวนเนี่ยก็ไม่ลุกขึ้นมา แล้วก็บอกว่าการที่พระพุทธองค์ยังคงเรียกอยู่เนี่ยแปลว่ามองไม่เห็นเราแน่ๆเพราะเราตัวเล็กขนาดนี้ พระพุทธเจ้าบอกที่เรียกเนี่ยไม่ได้เดาสุ่มมั่ว เราเห็นด้วยตาทิพย์ See Through World เพราะฉะนั้นเจ้าจงออกมา ซึ่งตำนานนี้ก็เหมือนกับที่พระยูไลเนี่ยท้าหงอคงให้กระโดดข้ามมือยังไงอย่างนั้นเลยครับ พระศิวะเห็นว่าแพ้พระโคดมเนี่ยก็เริ่มละอาย พระมเหสวนจึงบอกว่าคราวนี้ถึงตาข้าหาท่านบ้างแล้วก็ปิดตา จากนั้นพระพุทธเจ้าก็หายไปครับ พระศิวะก็หาทั่วทุกภพนะป่าหิมพานต์สวรรค์บาดาลพรหมโลกก็ไม่เจอเลย พระศิวะก็เหนื่อยแทบขาดใจ พระพุทธเจ้าถามว่าอยากเห็นเราหรือยัง พระศิวะก็เหนื่อยแทบสิ้นลมแล้วบอกว่าหาไม่เจอสักที พระพุทธองค์จึงตอบว่าท้าวมหาพรหมกี่พันองค์ก็หาพระองค์ไม่เจอหรอก พระองค์มีบารมีสามสิบทัศบำเพ็ญมาสี่อสงไขยยิ่งแสนกัปพูดง่ายคือเลเวลตันแล้วนะครับ แบบท่านเลเวลยี่สิบหาไม่เจอหรอก แล้วพระพุทธองค์ก็แสดงธรรมอันไพเราะทำให้พระมเหสวนรวมถึงคนที่เสพดราม่าเนี่ยได้ฟังไปด้วย จากนั้นพระศิวะก็ลดอหังการลง แล้วก็ละมิจฉาทิฏฐิแล้วบอกว่าข้ายอมแล้วพระองค์ใหญ่กว่าจริงๆ ได้โปรดปรากฏกายให้ข้าเห็นด้วยเถิด พระพุทธองค์จึงปรากฏกายอยู่เหนือหัวของมเหสวนด้านบน พระอินทร์ฮินดูคงแอบคิดใจ <laughs> ข่มข้าดีนักในหนังแขกโดนซะบ้างนะครับ คือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าจักรวาลหนึ่งมีพระอินทร์พันองค์เพราะฉะนั้นจะมีพระอินทร์ฮินดูแอบดูด้วยก็ไม่แปลกอะไรนะครับ เทวดาที่เสพดราม่าทั้งหมดก็แซ่ซ้องสาธุการสรรเสริญพระพุทธองค์ที่ชนะมเหสวน ในเหตุการณ์คราวนั้นก็มีนิมิตแห่งชัยชนะแบบหนังแขกนะครับ เกิดแผ่นดินสะเทือน สองแสนสี่หมื่น โยชน์ไหวขึ้นมา ทะเลก็น้ำกระชอกเป็นฟอง เขาพระสุเมรุก็สั่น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 และก็เหมือนหนังแขกครับซูมเข้าซูมออกนะครับ แล้วพระมเหสวนก็กราบวันทาในปาฏิหาริย์คราวนั้น และก็สรรเสริญพระพุทธเจ้า เราบอกว่าข้าพเจ้ารู้จักคุณของพระพุทธองค์แล้ว ทุกอย่างในจักรวาลยังเทียบไม่ได้กับความกรุณาของพระองค์ท่าน แล้วก็รับพระรัตนตรัยเป็นสรณะ จากนั้นก็บอกว่าต่อไปนี้ถ้าสร้างเทวรูปของข้าให้มีพระพุทธเจ้าเหนือหัวด้วยนับถ้าใครไม่ทำตามก็อย่าได้สมปรารถนาเลย แล้วก็จบสาธุการด้วยประการฉะนี้ครับ ถ้าคนฮินดูมาอ่านนี้คงมีเคืองครับ เพราะว่าตำนานนี้ข่มแรงมากเลยนะ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าตำนานนี้ไม่ได้อยู่ในพระไตรปิฎกนะครับ แต่ว่าอยู่ในคัมภีร์ของไทยเราที่เป็นคัมภีร์ชั้นหลังเท่านั้น มันอยู่ในบทเพลงสาธุการของนาฏศิลป์ที่สรรเสริญพระรัตนตรัย แน่นอนนะครับว่ามันแต่งขึ้นมาเพื่อข่มพราหมณ์เท่านั้น การแต่งนิยายข่มกันเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติของสมัยนั้นที่สองศาสนานี้ยังเป็นคู่แข่งกันอยู่นะครับ ก็เคยมีรูปพระมหากาลเหยียบพระพิฆเนศเหมือนกัน ก็เป็นของทิเบตนะครับที่ข่มเทพของฮินดู แล้วมหากาลนี้คือพระศิวะปางดุแต่อยู่ในพุทธศาสนาในฐานะธรรมบาล ซึ่งทางฮินดูเองก็ให้พระพุทธเจ้ามาเป็นอวตารปางหนึ่งของพระนารายณ์ด้วย ดังนั้นศาสนาไหนแต่งก็ย่อมอวยของตัวเองเป็นธรรมดาละครับเราก็มองกลางๆฟังเป็นนิทานก็พอแล้วครับ เพราะจริงๆแล้วเรื่องนี้ในพระไตรปิฎกไม่มีเรื่องของมเหสวนแต่อย่างใด แต่แท้จริงแล้วมันเป็นเหตุการณ์โปรดพกาพรหม พรหมตนหนึ่งมีความคิดว่าเป็นผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะข้าใหญ่สุด พระพุทธเจ้าก็รู้ด้วยญาณก็โปรดพกาพรหมว่าท่านไม่ใช่ผู้สร้างหรอก แล้วก็ไม่มีใครสร้างโลกด้วย เพราะว่าพุทธไม่เชื่อเรื่อง creator หรือ God ศาสนาพุทธสอนแต่เพียงเรื่องของ cycle of life แล้วออนคิงมาเลยครับ ก็คือวัฏสงสารที่ไม่สิ้นสุดนะเกิดขึ้นตั้งอยู่